จะอร่อย
หมูกรอบเลย อืม
กูอยากล็อกความสว่างมันยังไงวะเนี่ย
ไม่ต้องโฟกัสรถนี่พี่
ไม่มัน อยากให้มันสว่างหน่อย โอเค ที่คอนหวันนั้นชื่อร้านอะไรนะ ในศูนย์นะ
น้ำปลาเหรอ
เออร้านป้าไม่ใช่ป้าที่ไปกินตอนกลางวันนะไม่ใช่ป้าที่ตอนกลางคืนนะ
อ๋อ
เออที่เป็นแบบ
อ่าอ่า
หมูยอมีอะไร
ที่มีหมูกรอบมีอะไรมีพริกแกงอะไรปะล่ะอืม
อืมอืม
อืม ไม่ได้กินนานแล้วล่ะ
เนาะ อย่างเผ็ดอ่ะแบบ
ไม่เยอะ
อืมใช่เยอะ เยอะเหมือนกัน <laughs> เยอะเหมือนกันนะ ขนาดกลาง ส้มตำ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นส้มตำไม่มีลูกกะเพราด้วยฝั่งตรงข้ามเห็นปะ กะเพราหมูสับไข่ดาว เรื่องเจ็ตเป็นไงมั้ง
ดีพี่
เหรอแข่งเป็นไง
เขาไม่ให้แข่ง
อ้าวทำไมอ่ะ โปรทำให้โปรแข่ง
ไม่รู้ว่าเขาบอก แบบประมาณว่าอยากให้เด็ก
อืม
ที่มีมากกว่ามันก็ไม่ใช่ก็แต่ก็ไปเชียร์เด็กเล่นแหละ
มันกิจกรรมเด็กนะเนาะให้เด็กเขาได้เนาะ
อืมแล้วก็แบบ เหมือนแบบไปเชียร์เด็กอะไรเงี้ย
อืม <laughs> บีก็ถามอยู่ว่าเอ๊ะหนึ่งไปแข่งเป็นไงบ้าง
เขาไม่ ไม่ให้แข่งนะแต่ให้ทักมาคู่หนึ่ง
เหรอ
งง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ให้เหรอรองเท้า
ให้ทัก
ทักเลย
ทักสเก็ตไงพี่ตรงที่อยู่กับล้อ
อ๋อ เอาให้มาทำไมวะ
หึ
แบบอ๋อแบบให้มาแบบไม่ให้มึงลงแข่งไงก็ให้นี้มึงไป
แบบประมาณว่า
อืมให้เด็กมันเล่นอะไรเงี้ย
อืม อืมเดี๋ยวพี่ให้อันเนี้ยเอาไปรีวิวพี่หน่อยนะ
อืมอืม ทำช่องกันดีกว่า มันต้องทำช่องแล้วจะได้หาสปอนเซอร์
นะ
กูเริ่มรู้แอปมันแล้ว
อืม
ว่าเล่นยังไงอ่ะ
เพื่อนหนึ่งอ่ะเมื่อวานนี้มันก็ที่ไปถ่ายสปอตในหมู่บ้านใช่ไหม
อ่า อืม
มันก็ใช้อินต้าสามบางทีอ่ะ
เหรอ
เออมันก็บอกเอ้ยอันนี้ดี แบบนี้
อืมอืม อืม ว่ามันสายสปอร์ตอ่ะ
อืม
กล้องเป็น action แบบสปอร์ตแบบ ไม่เหมือน GoPro ที่แบบ อะไรกล้อง action ที่แบบถ่ายด้านเดียวอะเนอะวะเหมือน ถ้าเป็นแบบต้อง GoPro Max อะที่มันแบบเหมือนกันนะ
ก็ มันมีกล้องที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
อืม
สามตัวแบบว่าให้สามมุมเลยอะเขาก็
อืม แต่กูไปดูละช่องนั้นอะที่มึงให้ดูอะโจเซฟอะ
อืม
ไอ้เหี้ยกล้องแต่ละตัวถ่ายแต่ละช็อต
อืม
นั่นเป็นรายการเลยนี่หว่า
อืมเพราะมันเบิกแคนนอนเบิกโซนี่ได้อะเพราะสปอร์ตมัน
เหรอ อืม ถ้ากูไปถึงขั้นนั้นนะไม่ต้องทำมาหาแดกกับสติ๊กเกอร์แล้วไอ้เหี้ย
อืม
เพราะว่าค่าของมันโหดเกิน
มันแสงนะพี่
โหดได้แพงสัส ตัวจับตัวกินบอตัวอะไรมาอีกอะ
อืมอืม
ถ่ายอย่างเดียวแม่งไม่นิ่งอะ
รู้สึกเจนพอเจนมันถ่าย ตอนแรกมันก็เป็นแบบช่างภาพอิสระใช่ไหมแต่มันก็เล่นสเก็ตนี่แหละ
อืม อืม
ตอนหลังมันเริ่มแบบ มันคงชอบด้วยแหละพี่มันก็เลยถ่ายวิดีโอสเก็ตมาตั้งนานแล้ว ตอนหลังเริ่มแบบมีคนเห็น แววมันอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เขาก็ให้สปอนเซอร์มันเลยพี่
อืม
พวกแคนนอนโซนี่อะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกมันจะได้สปอนแคนนอนอยู่ตั้ง2-3 ปีมั้ง เขาให้ไม่อยู่อเมริกาเลย
อืม
2 ปี
อืม
ไปเรียนรู้เลย
ก็เห็นคลิปแม่งไปถ่ายเมืองนอกถ่ายอะไร
อืม
อ่ะ ถ้าคุณไม่หนาจริงเนี่ยไป
อย่างแบบไปจีนเนี่ยเขา
เมือง
support ให้ทั้งทีมเลย
อืมเหรอ
ใช่
ก็ไปเป็นแก๊งเลยอ่ะ
ใช่
แล้วมั่งถ่ายแต่ละที่แต่ละช็อตแต่ละนะ
เพื่อต้องเห็น location ที่สวยๆอะไรด้วยอืม
เสียเวลาที่หายอ่ะ ฮะ เสียเวลาชีวิตที่หายเลย ถ้าแม่งไม่ทำเป็นอาชีพนะ
อืม
อยู่ไม่ได้หรอก
ตอนนี้มันทำเป็นอาชีพแล้วอะ
อืม เหี้ยอิ่ม อย่างเยอะ
ไม่อิ่ม18
กูแม่งชอบกินหมูยอโรคจิต เวลาไปไหนถ้าเห็นเมนูที่แบบมีหมูยอแล้วสั่งหมูยอก่อนเลย <laughs> ไปร้านส้มตำก็ทำหมูยอก่อน สับเผ็ด นี่คือมื้อแรกของวัน ไอ้เหี้ย อย่างจุกอ่ะ